ออกอยู่หม้องนี้เฮาสิเอาแบบ
บอกได้หลาย ป๊าดสาวเอ จักฟองบ่นี่
โอ้บ่แม่นสิ50กว่าอัน
ว้าว
สองจุ่มสวยๆ ขาอวบๆจ้ะ ตรงนี้ไหม
ดอกนี้ไหม
อุ้ย
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับเอกับโนพาเลาะพาลุย วันนี้ก็พากันออกมาแต่เช้ามืด เพื่อที่จะมาดูเห็ดระโงกจะหมานไม่หมานก็ไปรอลุ้นรอชมกับสาวเอกันดีกว่าจ้ะ สาวเอ
นี่จ้าจุ่มหนึ่ง
ดอกแรกแหกหมานของเช้ามืดวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เนาะ
จ้า
อันนี้เห็ดระโงกขาว ดอกบาน โอ้โห เมื่อคืนฝนตกใส่ฝั่งนี้ มีดอกน้อยด้วยเอาแต่ดอกใหญ่ โอ้โห บานใหญ่มาก
นี่จ้ะอีกจุ่มหนึ่ง
ป๊าดสาวเอ ไม่อยากจะคิดถ้าบานเนาะ
ท่านเพิ่นกำลังถอดเสื้อเนาะเบิ่งดูเห็ดหยัง เห็ดระโงก
โงกขาว
ขาวจ้ะ
จักฟองบ่นี่
โอ้คันเพิ่นอันนี้นี่สุดยอด
ป๊าดเนาะ
แม่นคือสิแบบว่าบ่แม่นสิ50กว่าอันนี้ติ
เกือบสาวเอ
คือว่าเลย เอาแต่ดอกไม้
ทางเทิง เอาแต่ใหญ่ๆ
จ้ะ
บ่เก็บก็บ่ได้อีกเนาะ
แม่น บ่เก็บบ่ได้
นี่นะทุกคน
บ่เก็บบ่ได้
นี่ไล่จากนี่ไปนู่น เดี๋ยวให้สาวเอเก็บไปก่อน แผนกล้องให้ทุกคนดูก่อนนู่น โอ้โหแล้วก็ขาวอากลากฝั่งนู้นอีก อุ้ยหมานคักหมานคัก
แต่ได้นี้คันว่าเอาอันนี้เดี๋ยวมื้ออื่นจะค่อยมาจอบเอาเพิ่นคือสิใหญ่อยู่ดอก
ถ้าได้แต่จังซี่เนาะสาวเอเนาะ
แม่นจ้ะ อันใดอันเพิ่นกำลังถอดเสื้อเนาะ ต่อมื้อนี้อีกเนาะ
ต่อมาทางนี้
อุ้ยข้อยว่าเป็น50ว่ะ กำลังสิขึ้นอีกบักหลาย
ถ้าได้ทุกฟองเนาะ
แม่น เนี่ยคันได้แต่ไข่ใหญ่ๆจั่งซี้นี่โอ้ย
มันมาจ้ะ ละโงกเหลือง3ดอก ช่วงนี้ก็จะเจอแต่ บานๆ ดอกน้อยๆ จ้ะ เป็นเห็ดผึ้ง3ดอก สวยๆจ้ะ เอา งกเหลือง เก็บเลยซะเอง
อย่างน้อย
โอ้โห อันนี้ข้างทางแล้วเนาะสาวเอ
จ้า
เป็นเห็ดละโงกเหลือง
จ้า สมดอกนึงจ้ะ มื้อนี้สงสิเงียบๆแล้วเนาะละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่ค่อยได้
ไก่สิไหว้แล้วล่ะ
จ้า
หลักๆวันนี้อาจจะเล่นแต่เห็ดรวม
จ้าแม่น อันนี้ก็ได้มาตูมหนึ่งละโงกขาว
ไป ไป ตรงนี้งอกแดงหนึ่งดอก เริ่มออกห่างๆกันแล้ว
จ้า
ว้าว
สองจุ่มสวยๆเนาะ
จ้า นึกว่าจะไม่เจออย่างนี้แล้ว
เมียน
ออกห่างอีหลีเนาะสาวเอ
เมียนจ้ะเพิ่นคือสิไว้แล้วล่ะมึงสูง
เงียบ
เพิ่นได้ไปกะมีตาบานๆเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ย
สวยๆจ้ะ
จ้ะออกอยู่หม้องนี้เฮาสิเอาแบบ
บอกได้หลาย
เอามืองัด
ปวกเยอะ อันตรายนะปวกนี่นี่ กัดปุ๊บนี่น้ำตาแตกเลย เก็บ มีเห็ดเขียวกับเห็ดผึ้งอยู่ด้วยกันเลยทุกคน นี่
เห็ดเขียวดอกนึง เขาบ่ออกเป็นหมู่อู้ดอกงามเนาะ
สวยจริงจ้ะ
จ้ะ
เจอเห็ดผึ้งตรงนี้ สองดอก สาเอเดินไปละ เห็ดผึ้งเขากำดอกงามๆจ้ะทุกคน โอ้ยดูขา ปวกเริ่มกินละ ขายังตันอยู่ ผึ้งดอกสวยๆอีกหนึ่งดอก ดอกนี้ เจอเจ้าถิ่น เห็ดผึ้งดำ ข้างๆกันมีเห็ดผึ้ง นี่ โอ้โดนปวกกินหมดแล้ว จ้ะเห็ดผึ้งเขากำ โดนแต่ปวกกินขาหมด เห็ดตะไคร้คางโคน ได้ซ้ำนี่
โอ้ยดอกนี้
ดอกใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
เจอแต่อย่างนี้แหละวันนี้ บานบาน
ช่วงนี้ก็มีแต่บานๆ โอ้
เห็ดไข่เริ่มออกแล้วสาวเอเนาะ
จ้า อีกตัว จ้า เจอเห็ดไข่แล้ว
ดอกบานๆนะสองดอกนะสาวเอมีดอกตูมด้วย
โอ้
เน่าแล้วนะ
จุ เพิ่นเน่าแล้วถูกดอกบานเพิ่นทับเนาะ โอ้เน่าแล้ว
ลูกสีส้ม หนึ่งดอก นี่จ้ะ เห็ดเขียว ตรงนี้อีกดอกนึง โห มีแต่รุ่นเท่าๆแล้วเนาะสาวเอเนาะ
จ้า
นี่
เก็บมา
บานทิมหมดแล้ว เนี่ยแน่นแท้ละอึ๊บ อ่ะ
บ่โดนแห้งหลาย หอม ขาวปักปุด
สาวเอ
ฝั่งนี้ก็เยอะ
มาเก็บเห็ดขาวดีกว่านี่ มีแต่เห็ดขาวทั้งนั้นเลย นู่นไล่ไปทางนู้น เห็ดขาวเพียบเลยทุกคนเอ้ย ดูดิ
โอ้โหเก็บไปนี่เลย
คักคักเห็ดขาวคักคัก
ดอกนี้มันมา เห็ดผึ้งด่างแหเนาะบ้านเขาเจ้าเอิ้นหยังทางนี้เอิ้นเห็ดผึ้งด่างแห แต่ยายเอิ้นว่าเห็ดผึ้งหยังก็เห็ดผึ้งหวานบ่
เห็ดผึ้งหวาน จ้ะ บางคนเราก็เอิ้นเห็ดผึ้งหวานเด้สาวเอ
แม่น
นี่สวยๆเนาะ
จ้า
นี่เห็ดผึ้งข้าวกำ
จ้าเห็ดขาวเห็ดผึ้งขาลายหมู่นี้เนาะ
จ้ะ
อู้ดินเพิ่นแห้งเร็วเนาะแป๊บเดียวเอง
แต่ไอโซนที่เราไปเมื่อเช้าฝนตกเนาะ
จ้า
โซนล่างลองเลาะดู
อืม
ได้กำหนึ่งเลยค่ะเอ๋
จ้า
จ้ะ
นี่จ้ะอีกดอกหนึ่ง ขาหลาย
ออกห่างๆเลย
จ้า มาจ้ะมีอีก3ดอกเนาะ
จ้ะ
ใบไม้เพิ่นหลาย
คนละมุมเลยเนาะ
แม่นคนละมุมเลย ยังแข็งยังงามด้วยจ้ะ
อ้อมด้านหลัง
อ้อมต้นไม้
ตรงนี้อีกหนึ่งดอก
ดอกนี้จ้ะ อันนี้เพิ่นกำลังออกเนาะ
ผึ้งหวาน ผึ้งด่างแห
จ้ะ เอาอีกสิ ขาอวบๆจ้ะ ตรงนี้อีก2ดอกจ้ะขาหลาย
โซนนี้เพิ่นบ่ค่อยใหญ่เนาะสาวเอ
จ้า
อันนี้ สวยๆเลย
ที่ข้างล่างเห็นหมูนี่จ้ะ เพิ่นคือดึงขึ้นยากแท้ขาเพิ่น ติด ติด เริ่มอีกแล้วสิตกบ่น้อ อีกหมู่หนึ่งเนาะ ตัดขานี่ด้วยตัดด้วย งาม ลงบ่ถนัด
ดึงรถ
เพิ่นก็อยู่อันนี้โพดเนาะ
จ้ะนี่ได้กำหนึ่งด้วยเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้อีก
จ้ะ งานเห็ดผึ้งด่างแหแล้ว ช่วงนี้เห็ดระโงก
เงียบแล้ว
เงียบเนาะ
จ้ะ
มีแต่เห็ดผึ้งด่างแหกับเห็ดขาวนี่จ้ะเห็ดลายเขียวดอกนึง ถือว่าตรงนี้ไหม สวยๆ นี่จ้ะ เห็ดเขียว2ดอกตรงนี้งามๆ หาอีก2ดอก โอ้ยมันดอกเพิ่น ค่ะ โอ้จ้ะ
ดอกนี้ไหม
โอ้ย พัดกันเข้าพัดกันออกเนาะ
จ้ะ
เห็ดผึ้งขาลายดอกนี่ไหม โอ้ยสวยๆเลยจ้ะ อันนี้ อุ้ย หัวเพิ่นหลุดจ่อย
ปวกกิน
ปวกกิน ขอปวกออก ขอเด้อ ได้แล้ว
มาจ้าสาวเอได้เวลาสรุปผลงานของเรากันแล้ว
มาจ้า
ได้เห็ดอะไรบ้าง
ในถุงนี้ก็เป็นเห็ดระโงกเนาะ
จ้ะ
เห็ดระโงกก็มีตะไคร้สองสามดอก อันนี้ก็เห็ดผึ้งเห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งดังแห เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดผึ้งอันรวมกันล่ะจ้ะ
เห็ดผึ้งรวม
จ้ะ อันนี้ก็เห็ดระโงกบานจ้า
จ้ะ
ตาเนี่ยก็สิเป็นเห็ดขาว
เห็ดเขียว
เห็ดเขียวจ้ะ เห็ดหน้าขาวหน้าเขียว ข้างล่างก็เป็นเห็ดขาวคือกันจ้ะ
จ้ะ
กับเห็ดผึ้งคือกัน
ส่วนช่วงนี้ก็เห็ดระโงกก็
เริ่มหลายจ้ะ
เงียบ เงียบแล้วเนาะ
เงียบจ้ะ
โอเค สำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ